ครับก็อยู่กับช่องเบิร์ดสยามซิ่งนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ หนึ่ง ก็มาอัปเดตกันอีกทีครับ เรื่องไอ้ หนอนลงนะครับ พันธุ์ข้าว41ครับ เนี่ยครับข้าว41จะ ชอบมีปัญหาอย่างเงี้ยครับ ก็คือว่า ใบขาว หรือหนอนเนี่ยครับที่ ชอบกวน ปัญหาหลักเลย ปัญหาเริ่มแรกของข้าว41ครับ ก็หนอนชอบ กวน ตอน หลังจากหว่านปุ๋ยได้25 วันหรือไม่30 วันนะครับ ที่จะหว่านปุ๋ยกัน แต่ หลังจากนั้นหลังจากหว่านปุ๋ยแล้วถ้า ฉีดยา กันไว้ก่อนเลยก็จะดีครับ มันจะได้จากหนักกลายเป็นเบาครับ เพราะว่าไอ้พวก หนอนนี่ เราก็รู้อยู่ครับว่ามัน จะลงตอนไหนแล้วเราก็พยายามดูครับแต่ถ้า ฉีดกันไว้ก่อนนะ มันจะดีมากครับ นี่ครับปัญหาหลักๆก็มีครับ ตามแถวหน้าคะนาครับ ถ้า ส่วนมากนี่ แถวเนี้ยเนี่ยข้างคะนาเป็นต้น ข้างคะนาอย่างเงี้ย น้ำ จะแห้งทีหลังเขา ก็ นี่นะครับมันพันธุ์ข้าวจะงามกว่าเขาครับเป็นบางที่ ก็ปัญหาหนอนเนี่ยจะ ดูง่ายเลยครับจะดูตรง หน้าคะน้าก่อนเลย ส่วนมากจะเป็นก่อนเขาครับ นี่ครับอย่างบริเวณเนี้ย ใกล้ๆเนี่ย เขียวๆอะ เป็นก่อนเขา เพราะว่า น้ำปุ๋ยมั่งอะไรมั่ง ก็จะเท ลงมาที่ต่ำเป็นหลักครับ นี่ก็ ปีนี้ อย่างที่บอกดูแรกๆครับ แปลงเนี้ย ข้าวดีดค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับ ก็เยอะไม่เยอะก็ต้องจ้างเขาตัดครับ นี่ก็ต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรอะ ต้นอะไรนะผมก็ เริ่มเชื่อต้นเทียนนา เทียนนาเรื่องอันนี้ครับ ใครรู้ก็ช่วยตอบด้วยครับ ไม่รู้มาจากไหน นะครับข้าว41อ่ะเรา ถ้าใครทำอะครับ ง่ายๆเลย เตรียมตัวเลยครับ หนอนนี่ กวนเลยอันดับแรกเลย ปัญหาเรื่องพวกอะไรอะเชื้อรา พวกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีครับ อย่างพวกเชื้อราพวกอะไรเราก็ฉีดกันอยู่แล้ว นี่ก็ยังมีนะครับเนี่ยไอ้แมงกะบี้บินสีขาวๆอ่ะ ก็ถือว่ายังไม่ตายดีแต่ก็ไม่ลามครับ ก็ไม่ลาม ใครทำข้าวพันธุ์ข้าว41ก็เตรียมเลยครับ หลังจากหว่านปุ๋ย 25 วันนี่ ก็นับไปเลยครับถ้าหว่าน 25 วันเราหว่านปุ๋ย 25 วันก็นับไปประมาณ 3 วันนะครับหลังจาก 25 วันก็เตรียมตัวฉีดยาได้เลยครับ ไม่ต้องรอครับฉีดกันไปเลย ทำไมงั้นนี่ครับ อันนี้นี่ของผมนี่รอ ดูว่าจะเป็นหรือไม่เป็นครับแต่ก็รู้ว่าจะต้องเป็นอยู่แล้วล่ะ เพราะ เคยทำมาเมื่อก่อนเคยทำมาบ่อย พันธุ์ข้าว41นี้จะไม่ทิ้งเลยครับจะทำอยู่ตลอดเพราะว่าได้ดีครับ แต่ก็เสียอย่างเดียวครับก็คือว่าจะ หนัก ไปทางฉีดยาครับ ถ้าบางคนใช้ยาดีๆก็ทีเดียวก็อยู่ อยู่ที่คน หาซื้อยาครับ คนใช้ยาเป็นว่าตัวไหน อยู่ดีอะไรเงี้ย ก็จะฉีดครั้งเดียว ถ้าคนไหนจัดยามาไม่ดี ก็จะเหนื่อยกับการซื้อยาหน่อย อย่างนี้ยาก็แพงครับ แต่เนี่ยครับก็ถือว่า ไม่ลามครับก็อยู่บริเวณนั้นอะขาวๆ ตรงนั้นจะเป็น คะน้าเก่าครับ ตรงนั้นจะงามหน่อย คะน้าเก่าก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ ข้าวก็ยังเขียวดีครับ ก็ดีนะผมใช้ปุ๋ยสูตร18-88เนี่ยก็ดี เหมือนกันครับ ก็แต่ก็ดี เรื่องการโตก็สังเกตดูก็ตอนนี้ข้าวได้ ราวๆ40 วันครับ40วันก็ข้าว41จะต้นไม่โตครับ ต้นจะไม่โต41ก็พอดีพอดีครับประมาณ หัวเข่าอะไรประมาณเนี้ยโตกว่าหัวเข่า ก็ค่อนข้างจะ ไม่สูงมากเท่าไหร่ ครับแต่ เนี่ยครับ จะลองดูว่า18-8นี่ หนสอง ก็อยากจะเอามาหว่านอีกทีนะครับหนสองนี่ก็ช่วงรับท้องละ แต่ก็ไม่เคยใช้สักทีครับเพิ่งมาใช้ครั้งแรกเนี่ย ใช้ครั้งแรกหว่านหนแรกครับ แต่ก็ยัง กล้าๆกลัวๆอยู่ ใจก็อยากจะใช้ยูเรียกับปุ๋ยทนครับ ผสมรวมกันแล้วก็หว่าน ก็ จะดูอีกทีหนึ่ง แต่เรื่องเขียวของ18-8นี่ก็เขียวนะครับนี่ เขียวแตกกอ ก็ถูกอยู่ครับปุ๋ยลูกละ1,100 1,080อะไรประมาณเนี้ย1,080 1,030มีหลายราคาครับ แต่ร้านบางร้านก็ไม่เท่ากัน ครับก็อัปเดตเรื่อง หนอนกวนข้าวนะครับเข้ามาก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ